แคมเปญเงินฝากประจำ Step Up ยี่สิบ เดือนนะครับของธนาคารกรุงศรียังคงอยู่กันอย่างต่อเนื่องนะครับกับเงินฝากประจำ Step Up ยี่สิบ เดือนรับดอกเบี้ยแบบทุกเดือนเพิ่มขึ้นทุกช่วงการฝากโดยได้รับสูงสุด สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมกันนะ รับดอกเบี้ยทุกเดือนเพิ่มขึ้นทุกช่วงการฝากสูงสุด สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดบัญชีขั้นต่ำเพียง หนึ่งแสน บาท อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยตลอดระยะเวลาการฝากอยู่ที่ หนึ่งจุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี รับสถานะนะครับกรุงศรี Exclusive เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน ห้า ล้านบาท รับสถานะสถานะเพิ่มนะครับกรุงศรีพราม เมื่อเปิดบัญชีและฝากเงิน หนึ่ง ล้านบาท โดยเปิดให้รับฝากตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกห้า ถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก สามารถศึกษารายละเอียดและเงื่อนไขได้นะครับ Step Up เป็นอย่างไรนะครับ เดือนที่ หนึ่ง ถึงเดือนที่ ห้า ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดือนที่ หก ถึงเดือนที่ สิบ ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดือนที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า ให้อัตราดอกเบี้ย หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เดือนที่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ให้อัตราดอกเบี้ย สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ เงื่อนไขการฝากประจำ Step Up ยี่สิบ เดือนนี้นะครับ หนึ่ง ต้องเป็น ลูกค้าบุคคลธรรมดาที่มีอายุตั้งแต่ สิบสอง ปีบริบูรณ์ขึ้นไปณวันที่เปิดบัญชีนะครับสำหรับบุคคลธรรมดาที่อายุต่ำกว่า สิบสอง ปี ต้องได้รับความยินยอมให้เปิดบัญชีจากบิดามารดานะครับหรือผู้ปกครองตามกฎหมาย ส่วนนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรก็สามารถเปิดบัญชีได้นะครับแต่ต้องเป็นนิติบุคคลที่ไม่แสวงหาผลกำไรเท่านั้นนะ จำนวนเงินฝากในการเปิดบัญชีครั้งแรกและฝากครั้งต่อไปทุกครั้งต้องไม่น้อยกว่า หนึ่งแสน บาท ลูกค้านะครับสามารถฝากเงินที่ธนาคารทุกสาขาตั้งแต่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองห้าหกห้า ถึง จนถึง สามสิบ เมษายน สองห้าหกหก หรือจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือขยับเวลาเพิ่ม ธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยประจำทุกเดือนหลังหักภาษีณที่จ่าย โดยจะจ่ายดอกเบี้ยณวันที่ตรงกับวันที่ฝากเงินจนกว่าจะครบกำหนดระยะเวลาการฝาก โดยธนาคารจะโอนดอกเบี้ยดังกล่าวข้างต้นเข้าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ หรือบัญชีเงินฝากกระแสรายวัน ซึ่งได้แจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรไว้กับธนาคาร ถ้าไม่มีการถอนเงินหรือมีคำสั่งเป็นอย่างอื่นให้ถือว่าตกลงต่ออายุการฝากเป็นเงินฝากประจำ สาม เดือนตามประเภทของลูกค้า โดยมีเงื่อนไขการฝากเงินและอัตราดอกเบี้ยตามประกาศของธนาคารที่ใช้บังคับอยู่ณวันที่ ณวันที่ต่ออายุการฝาก กรณีถอนเงินก่อนครบกำหนดนะครับ ต้องถอนทั้งจำนวนของแต่ละยอดเงินฝาก โดยหากเป็นการถอนที่ได้ฝากไว้ไม่เกิน สาม เดือน นับจากวันที่ฝากธนาคารจะไม่จ่ายอัตราดอกเบี้ย และผู้ฝากจะได้รับเงินต้นหลังหักภาษีหลังหักดอกเบี้ยที่ได้รับไปแล้วก่อนหน้านั้น รวมภาษีณที่จ่าย ทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืนภาษี ไว้จากกรมสรรพากรได้นะครับไปยื่นภาษีปลายปี หากเป็นการถอนเงินที่ฝากไว้ตั้งแต่สามเดือนขึ้นไปนับจากวันที่ฝากธนาคารจะจ่ายอัตราดอกเบี้ยนะครับ เงินฝากประจำออมทรัพย์ณวันที่ฝากของยอดเงินฝากนั้นตามจำนวนวันที่ฝากจริงและผู้ฝากเงินจะได้รับเงินต้นและดอกเบี้ยที่คำนวณได้ดังกล่าวข้างต้นหลังจากหักดอกเบี้ยของเงินฝากประจำ Step Up ยี่สิบ เดือนแล้ว นะครับที่ได้รับไปก่อนหน้านี้รวมภาษีณที่จ่ายทั้งนี้ผู้ฝากเงินสามารถขอคืน ภาษีณที่จ่าย ดังกล่าวจากกรมสรรพากรนะครับ ธนาคารขอสงวนสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขนะครับและวิธีการในการให้บริการโดยธนาคารจะแจ้งให้เจ้าของบัญชีทราบภายใต้หลักเกณฑ์ประกาศและระเบียบของธนาคารแห่งประเทศไทย บัญชีเงินฝากประจำ Step Up ยี่สิบ เดือนไม่สามารถนำมาใช้เป็นหลักประกันสินเชื่อกับธนาคารได้และเงื่อนไขการรับสถานะกรุงศรีนะครับ Exclusive และกรุงศรีพรามเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนดนะครับเพราะนั้นดูรายละเอียดและเงื่อนไขดีๆนะ ก่อนจากกันนะครับขอขอบคุณจากข้อมูลจากธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนมาณที่นี้ด้วยนะใครอยากจะเพิ่มเติม หรือสอบถามรายละเอียดนะครับหนึ่งห้าเจ็ดสองหรือ ดับเบิลยู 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 ดอทกรุงศรี ดอท คอม นะครับ หรือที่ธนาคารสาขานะครับธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนทุกสาขาทุกแห่งได้เลยนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็ติดตามนะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับหุ้นกู้แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆบัญชีเงินฝากต่างๆนะครับแคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับได้ที่ channel นี้เลยนะครับฝากกดไลค์หน่อยมีคลิปมากมายนะครับที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับที่ผมจะนำมาเล่านะครับเรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับหุ้นกู้นะครับเงินฝากต่างๆนะครับรวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับด้านอสังหาริมทรัพย์นะครับที่ผมจะนำมา เล่าให้ฟังนะครับแล้วก็ลองดูนะมีหลายคลิปวิดีโอมีหลาย episode เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ผมทำ playlist เอาไว้นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับ แต่ละหมวดหมู่นะครับแยกเอาไว้ด้วยสามารถย้อนกลับไปชมได้ฟรีๆเลยนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งฟรีๆเลยแล้วก็ผมอัพคลิปทุกๆวันนะครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหรือใคร สนใจคอมเมนต์ก็ยินดีนะครับคอมเมนต์ปรับปรุงแนะนำกันเข้ามาได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร